นักขายที่ดีจะไม่พูด 2 คำนี้ คำแรกก็คือคำว่าแพงครับ ถึงแม้ว่าสินค้านั้นอาจจะเป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างสูงจริงแหละ แพงจริงแหละ แต่ว่านักขายที่เก่งเนี่ยเขาจะไม่พูดว่าแพงตรงๆ เพราะว่าคนฟังเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาจ่ายของที่มันไม่คุ้มค่ากับราคา ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขายสินค้าของแพงของราคาสูง เขาจะพูดว่าเป็นของราคาพรีเมียม โอ้โหพอเป็นพรีเมียมเนี่ยคนซื้อจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยพิเศษเขาเนี่ยจ่ายไหวเขาเนี่ยอยากจ่ายนะฮะ ส่วนในทางกลับกันเลยคำที่ 2 ก็คือคำว่าถูกนี่แหละครับ บางกลุ่มอาจจะเป็นนักขายที่เน้นสินค้า mass ราคาถูก เขาก็จะไม่พูดว่าถูกนะ เพราะว่าถูกตรงๆเนี่ยคนซื้อจะรู้สึกว่าแบบอีซื้อของถูกซื้อของที่มันไม่มีคุณภาพ เขาจะพูดว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ หรือว่าเป็นราคาคุ้มค่า คนซื้อจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันฉลาดจังเลยอ่ะฉันซื้อของที่มันคุ้มค่ากับเงินคุ้มค่ากับราคา ฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับใครที่อยู่ในวงการขายนะ